สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะแต่ถ้าใครให้เป็นใต้คอมเมนต์เลยนะคะที่รักทั้งหลายจ๋านะคะสามารถ support ชากาแฟแม่หมอได้นะคะทางตรงได้เลยค่ะนะคะแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะขอให้เช้าวันนี้เช้าวันศุกร์ที่สดใสเป็นวันแห่งความสุขของทุกๆคนนั่นเองนะคะแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วแล้วก็เป็นวันมาฆบูชาด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะพรุ่งนี้ก็ไปทำบุญกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์เราตั้งชื่อว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะตอนนี้จะลงเอยอย่างไรนะคะขอให้วันนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีๆนะคะและจะลงเอยอย่างไรคุณอาจจะเจอสถานการณ์บางสถานการณ์เนิ่นนานแล้วค่ะแต่กำลังจะจบลงนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นะคะช่วยมาเปิด ไพ่และช่วยเปิดช่องทางนะคะให้เทวดานะคะของทุกคนที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้มาช่วยกันเปิดนั่นเองค่ะมาค่ะนะคะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะสถานการณ์นะคะที่คุณเจออยู่นะคะณขณะนี้จะได้ลงเอยอย่างไรนะคะผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรขอให้คุณนะคะตั้งจิตอธิษฐานช่วงแม่หมอ สับไพ่นะคะมาค่ะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้จะลงเอยอย่างไรนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จะลงเอยอย่างไรคะทุกคนค่ะจะลงเอยแบบ happy ending happy ending happy เลยนะคะนี่คือไม่ลงเอยอย่างไรคะไม่ว่าจะเป็นความรักนี่คือคู่ soulmate เลยค่ะนะคะ Two of Cups คือ soulmate และลงเอยแบบมีความสุขเหลือๆสุขเหลือล้นความสุขมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะคะถ้าคุณเจอสถานการณ์อะไรก็ตามแต่มันจะมีแต่คำว่า happy ending เท่านั้นค่ะจบแบบ the end แบบ ละครซีรีส์ไทยนั่นเองนะคะถ้าเป็นละครซีรีส์เกาหลีเนี่ยตับพังแน่นอนค่ะ <laughs> เพราะว่าโอ้โหดราม่าทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตของคุณค่ะช่วงเวลาสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณเวลานี้เป็นอย่างไรคะนะคะเราก็อยากรู้ว่าสถานการณ์นะคะของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะทุกคนถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถูกจริตกับเราก็ปัดออกไปได้เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนะคะณช่วงเวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 ณ สถานการณ์ตอนนี้คุณเตรียมตัวรับความสุขตำแหน่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเราบอกเลยนะ ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของคุณในไม่ช้านี้สถานการณ์นี้จะลงเอยด้วยความสุข ด้วยชัยชนะของคุณนี่คือราชาถือไม้เท้า ความสุขมาถึงแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณสิ่งที่คุณจะได้รับอีกไม่ช้านี้เองนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ คุณเป็นผู้ชายที่เก่งนะคะ แล้วคุณก็ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ และการตัดสินใจครั้งนี้จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณลงมือทำสิ่งใดนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ใจร้อน คุณวางแบบแผนไว้เรียบร้อย และความสำเร็จนั้นมันก็มาหาคุณราวปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ Lucky in Love and Lucky in Game นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Queen of นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Lucky and Love and Lucky in Game นั่นเองนะคะ ประสบความสำเร็จถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้านะคะ คุณมีอายุ 40 ปีขึ้นไป ถ้ามีลูกแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่รักลูกมากนะคะ support ลูกทุกอย่าง แล้วคุณก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ คุณมีพรสวรรค์ในด้านนะคะ ด้านการเรือนเป็นแม่บ้านแม่เรือน แล้วคุณเป็นคนที่sensitive กับเรื่องบางเรื่องด้วยนะคะ เป็นคนที่นะคะ ใครพูดอะไรคุณก็เชื่อ และคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นแบบโอ้โหนางฟ้าบนดินนั่นเองนะคะนี่คือนะคะ Queen of นะคะ Queen of Cup นั่นเองนะคะ ราชินีถือถ้วย คุณเป็นคนที่เห็นใจคนอื่น แต่บางครั้งคุณก็ลืมนึกเห็นใจตัวเอง ในบางครั้งคราวที่คุณเจอปัญหาณสถานการณ์ตอนนี้ นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ความรักนะคะ ความรักนี่คือรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ สถานการณ์ที่จะได้ลงเอยก็คือความสุขความรักคู่ soulmate นะคะ ธุรกิจการงานถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงาน นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเจอผู้ชายที่มามอบความสุขเป็นผู้ชายที่รักคุณนั่นเอง แต่ถ้าคนที่มีลูกแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่รักลูก support ลูกแล้วอีกไม่นาน ลูกของคุณจะนำความสุขความสำเร็จมาให้คุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือหนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่ ความอิ่มเอมในใจครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ และนะคะนี่คือ Knight of Pentacles คุณเป็นคนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนชอบความเสี่ยงเป็นคนที่บริหารจัดการด้านการเงินได้เก่งมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกับการลงทุนกล้าได้กล้าเสียไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจคุณเป็นนักธุรกิจตั้งแต่เด็กแต่น้อยคุณเกิดมาเนี่ยเราบอกเลยว่าคุณไม่ค่อยจะได้เจอปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าเป็นคนที่เกิดมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อแม่มีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจะเปย์ให้คุณอยู่แล้วนั่นเองนะคะนี่คือตัวตนของคุณนั่นเองค่ะ และหากถ้าตอนนี้คุณจะนำเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างคุณก็คิดทบทวนให้ดีนะคะผลได้ผลเสียแต่คุณเป็นคนเก่งในด้านการลงทุนอยู่แล้วนั่นเองค่ะนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะความสำเร็จความรักการเงินที่คุณกำลังจะเอาไปลงทุนธุรกิจบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณได้ศึกษาท่องแท้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วคุณกำลังลงมือทำใช่ไหมคะบางสิ่งบางอย่างที่มันจะทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขและแน่นอนสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังลงมือทำประสบความสำเร็จ 100% ค่ะเพราะ The Magician เพราะอะไรคะเพราะคุณมีความรู้ความสามารถคุณไม่ได้ปล่อยว่าเอ้ยอยู่ดีๆคนนั้นมาบอกว่าให้ลงทุนลงทุนไม่ใช่ค่ะคุณมีแผนของคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำหรือได้ลงมือทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จเงินเหลือๆเงินล้นๆแล้วครอบครัวของคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะปัญหาสถานการณ์ที่คุณคิดอยู่นะตอนนี้มันจะจบลงแบบ มีความสุขนั่นเองนะคะและนะคะไพ่อยากบอกอะไรต่อคะถ้าจะออกดีก็ดีนะคะออกไม่ดีก็ออกมาเลยนั่นเองนะคะเช้าๆแบบนี้นะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความสุขเป็นวันมาฆบูชาอย่าลืมไปทำบุญกันนะคะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสถานการณ์อีกไม่นานชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสิ่งที่คุณวางแผนธุรกิจการงานหรืออะไรที่คุณวางอยู่หรือจะวางให้ลูกคุณลูกคุณอีกไม่นานลูกคุณก็จะได้รับความสำเร็จนั่นเองนะคะและนี่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือสอบราชการอะไรที่คุณอ่านหนังสือและวางแผนทางเทรดหุ้นเป็นนักธุรกิจคุณประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คุณแล้วนี่คือ The Sun สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปทุ่มเทให้กับงานที่คุณทำมีเหรอคะคุณจะไม่ประสบความสำเร็จและเพราะมันคือ The Sun The Sun คือความสุขความสำเร็จไม่มีอะไรดีเท่ากับ The Sun แล้วนั่นเองนะคะโอกาสของคุณกำลังจะมาสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ขณะนี้จะลงเอยแบบไหนลงเอยแบบมีความสุขนั่นสิคะทั้งครอบครัวทั้งการเงินและการงานนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 ทุกคนนี่คือ The World นี่คือ The World ไม่มีอะไรจะดี The Sun แล้ว The World คุณปรารถนาสิ่งใดเราไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือไพ่ของคุณค่ะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ แสดงว่าสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ขณะนี้ คุณเตรียมตัวไว้เลยว่าโลกใบนี้ปี 68 แสงสว่างแห่งชีวิตคุณ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปที่มันเหน็ดเหนื่อยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตที่ดีคุณจะประสบความสำเร็จนี่ The Sun และ The World เป็นไพ่ที่ดีที่สุดทั้งสองนะคะ ทั้งสองไพ่คือความเจริญเติบโตชื่อเสียงของคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังในทั่วโลกหรือโลกออนไลน์ก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ <laughs> นี่คือแต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เพราะว่านะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันอาจจะจบลงแล้ว และเมื่อคุณได้เจอสถานการณ์แบบนี้ ชีวิตคุณก็กำลังจะเปลี่ยนไปความสุขจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ความสุขความสำเร็จทั้งด้านการงานและการเงินครอบครัว Lucky in Love and Lucky in Game ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณลงมือลงแรงทำธุรกิจอะไร โปรเจกต์อะไรอยู่นะคะ มีแต่เงินจะเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณลงแรงลงมือไปนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงินหรือว่าโปรเจกต์อะไรของคุณต่างๆนะคะ คุณมีแต่ได้กับได้ นับจากนี้มันจะลงเอยด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ยิ่งเป็นผู้หญิงที่อายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ ธุรกิจของคุณ คุณจะเฉิดฉายเราบอกแล้วไงว่า คุณเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจเป็นนักค้าขายเป็นนักที่เก่งกำไรนะคะ ถ้าคุณผู้ชายคุณประกอบธุรกิจจะเป็นราชการหรือนักธุรกิจก็ตามนะคะ ภรรยาของคุณมีแต่นำภรรยาของคุณจะมีแบบนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านคุณ นั่นเองมีนำความร่ำรวยนำความสุขนำความมั่งคั่ง The World แสงสว่าง บ้านคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองค่ะ นี่คือราชินีทีเรือน ราชินีผู้ balance ชีวิตทั้งเรื่องการงานการเงินครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วถึงแม้ว่าคุณจะบางครั้งคุณจะมีความซับซ้อนในชีวิตก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณลงมือทุ่มทุนไปนะคะสืบผลกำไรที่ได้มาคือเป็นกอบเป็นกำนี่คือ Queen of นะคะ Queen of Pentacle นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะ ซื้อสั้นไปหมดแล้ว ทุกคนนะคะ และไม่ต้องกังวลนะคะ9ดาบ9ดาบบอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องสงสัย จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง จงเชื่อมั่นในความรู้ของตัวเอง ถ้าคิดมากเดี๋ยวมันจะเป็นกังวลเดี๋ยวมันจะ คุณคิดมากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสียผลประโยชน์ใช่ไหมคะ คุณก็ต้องคิดมากแต่ระวังนะคะ คิดมากเกินไป มันยังมาไม่ถึงนะคะ บางสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่เป็นตามที่เราคิด ถ้าเราคิดมากๆ มันจะเป็นการเป็นแบบไปแช่งให้เราเป็นแบบนั้นก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางแล้วคุณจะมีความสุขแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างง่ายดายและที่สำคัญระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นเก้าดาบนั่นเองนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะ เรื่องความเป็นกังวล แล้วบอกตัวเองว่าคุณนี่แหละคือเป็นคนที่สร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง และแม่หมอจะมอบความสุขนี้ให้คุณถ้าคุณเป็นเจ้าของไพ่นี้ แสดงว่าคุณเตรียมตัวรับโชครับทรัพย์รับความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นคู่ที่เหมาะสมและคู่ควรกันแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวล คุณเป็นนักลงทุนชั้นเยี่ยม คุณฉลาดมาก ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นคนมีความเสน่ห์ มีคนแบบเป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันทำงาน ไม่ได้ขยันเฉยๆ แต่คุณเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดใช้คน ฉลาดวางแผน ธุรกิจการเงินที่คุณได้วางแผนแล้ว โปรเจกต์ทุกอย่างมันจะสำเร็จและมันจะนำชื่อเสียงเงินทองมาให้คุณมากกว่าที่คุณเป็นในปัจจุบันด้วยซ้ำค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอก King of นะคะ King ถือเหรียญราชินีถือเหรียญไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนคะนะคะ นี่คือสิ่งผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ จะลงเอยอย่างไร จะลงเอยแบบไรก็คือจะลงเอยมีแต่ความสุขนั่นสิคะ นี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้ สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่นี้ ผลลัพธ์ที่มันจะได้มาคือผลลัพธ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวของคุณ คุณปรารถนาสิ่งใดที่คุณลงมือทำโปรเจกต์ต่างๆ ที่คุณทำอยู่ณตอนนี้นะคะ มันกำลังจะส่งผลให้คุณได้มีชื่อเสียงทั่วโลก ทั่วโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าคนไม่ได้ทำ relationship กับต่างประเทศนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ถ้าใครรับราชการเป็นผู้ชายนะ เราบอกเลยนะ ชื่อเสียงคุณจะ โอ้โห ทำงานสองอย่างได้เลยค่ะ ทั้งแบบธุรกิจตัวเองและเป็นราชการได้เลยนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เห็นไหมคะ เมื่อคุณลงทุนถูกที่ เมื่อคุณลงทุนถูกที่ ถูกที่เฉยเลย เมื่อคุณลงทุนถูกที่นะคะ ผลไม้ถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวได้แล้วนั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆ ธุรกิจการงานของคุณนี่คือ7เหรียญ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ มันกำลังจะได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผล และเก็บเกี่ยวผลไปตลอดชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ7เหรียญนั่นเองนะคะ การที่คุณลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างไป มันกำลังจะส่งผลให้คุณได้เป็นราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญและโลกใบใหม่ของคุณแสงสว่างแห่งวันใหม่ของคุณกำลังลงเอยในสิ่งที่ดีๆและ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะเพราะความพยายามเพราะความพยายามของคุณความไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาความเป็นนักสู้ของคุณนี่นะคะ strength ความเข้มแข็งถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิงนะคุณเป็นคนที่อ่อนไหวก็จริงแต่เรื่องงานเรื่องอะไรคุณสู้ขาดใจเพราะคุณคือราชินีถือเหรียญแม้ใจบางๆของคุณถ้าเป็นผู้หญิงนะคะจะมีแบบ เซนซิทีฟบางสิ่งบางอย่างแต่คุณก็เข้มแข็งขึ้นมาได้นั่นเองความ strong อยู่ในตัวของคุณมันอยู่ในกระแสเลือดของคุณแล้วเพราะว่าคุณเป็นนักสู้ตั้งแต่เด็กคุณหาเงินเก่งตั้งแต่เด็กนะคะคุณไม่ได้พึ่งพาใครตั้งแต่เด็กแล้วสิ่งที่คุณจะได้มานี่คือความสำเร็จของคุณค่ะ The Strong นะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าผู้ใหญ่ก็รักและเอ็นดูคุณนะคะแต่ว่า ถ้าในสถานะเพื่อนร่วมงานถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ชอบคุณเท่าไหร่แต่คุณก็สามารถปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานถึงแม้คุณจะรู้ว่าเอ้ยไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรแต่คุณก็สามารถผูกสัมพันธไมตรีทำ relationship กับคนอื่นที่คุณไม่รู้จักได้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะแล้วนี่คือต่อไปค่ะนะคะนี่คือผลลัพธ์สิ่งที่คุณนะคะผลลัพธ์สถานการณ์ที่คุณเจออยู่แล้วผลลัพธ์ที่คุณจะได้ทั้งหมดค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป้าหมายแห่งความสำเร็จคุณได้เดินทางแน่นอนค่ะคุณได้เดินทางรอบโลกบางคนนะคะ ได้เดินทางไปสู่เป้าหมายความสำเร็จการเงินมั่งคั่งความรักก็มั่นคงเหมือนใครคะเหมือนคู่ชมพู่อารยาเอฮาเกตประมาณนั้นเลยค่ะถ้าไพ่นี้ออกมาประมาณนั้นเลยค่ะเราเปรียบเทียบแบบนี้นะให้คุณได้เห็นแบบเจ๋งๆเลยนั่นเองนะคะ The Chariot เป้าหมายที่คุณวางไว้โปรเจกต์ที่คุณวางไว้ประสบความสำเร็จและคุณจะต้องมีการเดินทางการเดินทางเหมือนเป็นการเปลี่ยนฮวงจุ้ยในการ ไม่อยู่กับที่ค่ะถ้าเราอยู่กับที่เนี่ยนะคะมันก็จะเจอแต่ฮวงจุ้ยเดิมๆแต่ถ้าเรานะคะได้เดินทางใกล้ไกลนะคะมันจะประสบความสำเร็จยิ่งคุณเดินทางไปในถิ่นฐานที่มีแต่แบบว่านักธุรกิจถ้าคุณอยากเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะคะประสบความสำเร็จคุณก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าคุณไม่สามารถเอื้อมถึงตรงนั้นคุณก็นะคะเรียนรู้จากโซเชียลที่เขาเก่งๆนั่นเองค่ะแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาแต่นี่คือตัวตนของคุณและชีวิตคุณผลลัพธ์ของคุณนั่นเองค่ะครอบครัวของคุณมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีแต่ความสุขนะคะถ้าคุณอยากรู้ว่าชมพู่อารยาเป็นอย่างไรไปดูนะคะใน YouTube มีเยอะแยะค่ะนะคะ I love YouTube นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ดีเลิศรวยรวย นี่คืออะไรคะ นี่คือครอบครัวเป้าหมายของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณวางไว้ รวย รวยเหลือๆรวยล้นๆนี่คืออะไรคะ นี่คือ10เหรียญ ten of นะคะ ten of coin นะคะ หรือว่า ten of pentacle นั่นเองนะคะ 10เหรียญครอบครัวของคุณ การเงินของคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ตัวคุณแล้ว และคุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แบ่งปันคนอื่นด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณจะได้ในเร็ววันนี้ และในปี 68 นี้แหละค่ะ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณขณะนี้จะลงเอยแบบไหน นี่ค่ะ จะลงเอยแบบประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศของตำบลของอำเภอของอะไรก็ตามค่ะ แต่รวยแน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ การเงินมั่งคั่งนั่นเอง ธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จการลงเอยในสิ่งที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Hanged Man นะคะ ถ้าเจออุปสรรคปัญหา Hanged Man ไม่ใช่ไพ่ร้าย Hanged Man หมายถึงว่าช่วงจังหวะชีวิตให้คุณทบทวนไต่ตองบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณเจอนะตอนนี้ให้คุณรู้ไว้ว่าอีกไม่นาน ฟ้าใหม่ของคุณแสงตะวันใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น อย่าคิดมากอย่าเป็นกังวลเท่านั้นเอง Hanged Man ไม่ใช่ภัยร้าย Hanged Man คือการคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณเจอมา นั่นเองแล้วอย่าพาตัวเองไปในสถานที่อ่อมที่ยมนะคะ ถ้าคุณไปสถานที่อ่อมที่ยม มันก็จะช้านะคะ แต่ Hanged Man หมายถึงว่าให้คุณได้ทบทวนเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณได้รับแล้วนะคะ หรือคุณยังไม่ได้รับให้คุณรู้จักนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนฉลาดพอนะคะ เมื่อเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเจอตอนนี้แหละ และอีกไม่นานแสงสว่างแห่งวันใหม่ ความลงเอยมันจะมาหาคุณแน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่นะคะ ตัวตนของคุณจิตวิญญาณใต้สำนึกของคุณถอดไพ่มาออกมาให้ไพ่เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะสองดาบความลังเลใช่หรอ ใช่หรออะไรเงี้ย แต่ว่านั่นคือคำตอบนะคะ คุณรู้แล้วล่ะค่ะว่าเหตุการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ในชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร แต่คุณมาถามไพ่เพื่อความมั่นใจนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองเท่านั้นเองค่ะ นี่คือคำตอบที่เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบช้อยที่ถูกที่สุดนะคะ ถูกที่สุดและ the best ที่สุด นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะ แสดงว่าตอนนี้มันจะใช่เหรอที่คุณตั้งข้อสงสัยเพราะอะไรคะ เพราะคุณเป็นเดอะแบกตอนนี้คุณแบกภาระเรื่องงานหนักมากนะคะ เรื่องงานคุณเป็นเดอะแบกงานหนักมากแต่ให้คุณแบกทั้งครอบครัวแบกทั้งเรื่องการงาน บางคนเอางานมานะคะทำที่บ้านไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราเจอหนักโอกาสหน้าสิ่งที่เราจะได้เจอคือความสุขคือความสำเร็จคุณเห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่คุณเจออยู่ณขณะนี้นะคะ แล้วอีกไม่นานนะคะ คิดทบทวนโอกาสใหม่ของคุณมาแล้วนั่นเองนะคะ ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเล โอกาสใหม่ของคุณ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ตอนนี้อยู่งานหนัก ตัดสินใจอะไรไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันก็ผ่านได้ มองหาแต่ความโชคดีแล้วความโชคดีจะมาหาคุณ นั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะ โปรเจกต์ของคุณสมมติธุรกิจการงานที่คุณเจออยู่ขนาดนี้ มันหนักหน่วงมาก แต่คุณเห็นไหมคะ ความสำเร็จมันอยู่ไกลไหมคะ ไกลแต่คุณก็ไปให้ถึง เพราะนะคะ ไม่มีอะไรที่มันจะสู้ความมานะ ความทะเยอทะยาน ความแข็งแกร่งนะคะ ความไม่รู้จักคำว่าแพ้สำหรับคุณ คุณคือผู้ชนะจำไว้นะคะ การที่คุณได้มาดูคลิปนี้ นี่คือคำตอบของคุณ ถ้าคุณเจอสถานการณ์งานหนักแบบนี้นะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า อีกไม่นานคุณจะเจอสิ่งที่ดี และปีนี้เป็นปีของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ 3 ดาบนั่นเองนะคะ 3 ดาบนะคะ ถ้าใครเจอปัญหาผิดหวังเสียใจในเรื่องความลับ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะนะคะ ชีวิตคุณจะลงเอยแบบ Happy Ending นั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจอหรือว่าตอนนี้คุณเจออยู่ แต่ให้คุณรู้เลยไว้เลยว่า คุณกำลังจะเจอสิ่งดีๆ ให้คิดทบทวนเรื่องที่คุณเจอณตอนนี้ แม้คุณจะเจอศึกหนักขนาดไหน คุณก็ผ่านมันไปได้ค่ะ เพราะว่านะคะ คุณยืนหยัดแม้คุณจะนะคะเหน็ดเหนื่อยตอนนี้เรารู้เลยว่าคุณมีอุปสรรคเรื่องความรักและก็เรื่องการงานที่คุณต้องสู้ สู้แล้วก็สู้นะคะ แต่คุณได้เรียนรู้แล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณมาเผชิญและถ้าเป็นปัญหาเรื่องความรักนะคะ ไม่ว่าจะรักกับลูกหรือว่าคนบางคนทิ้งคุณไปนะคะ เห็นไหมคะ เวลาคุณเจอปัญหาจะมีคนบางคนทิ้งคุณไป แต่คุณก็ไม่ต้องสนใจค่ะนะคะ เพราะว่ามันกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้หาคุณ ให้คุณรู้เลยว่าเมื่อคุณเจอปัญหาถ้าเป็นเรื่องความรักคนรักทิ้งคุณไปนะ ให้คุณรู้เลยว่าคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ คนที่ดีกว่าคุณแน่นอน เพราะว่าจุดจบของคุณนะคะ บทสรุปของคุณจะลงเอยแบบ Happy Ending และมีแต่ความว่ารวย รวย รวย และนี่คือ ราชาถือดาบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความมั่นคงในจิตใจ เมื่อคุณมีความกล้าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็ไม่สามารถนะคะทำร้ายคุณได้นั่นเองนะคะ บารมีมาถึงแล้วคุณจะกลัวอะไรเล่าเมื่อบารมีของคุณมาถึงแล้วนะคะ ความสำเร็จธุรกิจการงานของคุณถ้าไม่เจอปัญหาสิมันจะเป็นไม่มีความแบบทะเยอทะยานแต่มันมีปัญหาให้คุณได้แก้ไขแบบนี้นี่แหละค่ะนะคะ ถ้าเป็นปัญหาเรื่องการงานนะคะ คุณจะได้สู้นะคะ สู้แต่ว่าสู้ครั้งนี้คือสู้เพื่อความสำเร็จเด็ดขาด แต่ถ้าเรื่องความรักคุณจะมีคนจากคุณไป แต่คุณจะมีรักครั้งใหม่เข้ามา แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวปัญหาเรื่องความรักอาจจะเป็นลูกของคุณหรืออะไรก็ตาม แต่มันจะจบสำเร็จเด็ดขาดนั่นเองค่ะวันนี้เช้านี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ